เรียนเคมีจุฬาจบไปทำงานอะไร จริงๆ แล้วเนี่ยนะคะ เรียนเคมีจุฬาเนี่ยสามารถเลือกสายงานได้หลากหลายเลยค่ะ แต่ว่ามีอาชีพหนึ่งที่อยากให้น้องๆรู้จักนะคะ นั่นก็คือนักวิจัยค่ะ
ในส่วนของยา เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด อาหารและเครื่องดื่มนะคะ เราอาจจะหา innovation ใหม่ๆ จากสารใหม่นะคะ หรือเป็นการพัฒนาสารเดิม ให้มันมีฟังก์ชันที่กว้างขึ้น แล้วก็แก้ไขข้อจำกัดเดิมที่มันมีอยู่ แล้วก็ตอบโจทย์ทางด้านการตลาด แล้วก็การนำไปใช้งานในอนาคตได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในด้านของวัสดุเนี่ยก็ขอยกตัวอย่างเป็น สอง ชนิดนะคะ ที่ใกล้ตัวเราเลยก็คือโพลิเมอร์แล้วก็ซีเมนต์ค่ะ เราเนี่ยไปแก้ไข solution หรือหา solution ในการผลิตในด้าน production นะคะ ที่น่าจะลดต้นทุนให้กับบริษัทได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าไปทำได้ค่ะค่ะ สุดท้ายก็คือพลังงานทดแทนนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยนะคะ เราอาจจะไปพัฒนาให้เขาเนี่ยมี capacity ในการจัดเก็บประจุ หรือว่าจัดเก็บกระแสไฟฟ้าเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น อายุการใช้งานยาวนานมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้หลายๆปีเลยนะคะ
ถ้าน้องๆเนี่ยอยากรู้ว่าเคมีทำอะไรได้อีก หรือว่าสงสัยข้อมูลอะไรตรงในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ